วันนี้นะคะก่อนที่นะคะจะไปในเรื่องของรายได้ทุกท่านคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญ special มากเลยที่ฉันบอกว่าดีใจจังเลยเห็นคุณเจชุมพรนะคะต้องขอโทษด้วยเพราะว่าไม่ได้ขึ้นรูปเพราะอะไรรู้ไหมคะพอดีอ่ะเอ่อไม่ได้ไม่ได้รูปของคุณของคุณเจมานะคะคุณเจชุมพรมาวันนี้นะคะคุณเจชุมพรนะคะป่วยเป็นเส้นเลือดขอดมานานแล้วค่ะ นะ ในช่วง Product แชร์เรื่อง Product นี้บอกเลยเราต้องฟังเรื่องนี้นะคะคุณเจชุมพรจะมาเล่าเรื่องราวดีๆว่าตัวเองเป็นเส้นเลือดขอดเนี่ยดีขึ้นยังไงจาก Merris ของเรานะคะขอเรียนเชิญคุณเจค่ะพร้อมไหมคะ คุณเจคะ
พร้อมค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เอ่อสวัสดีค่ะเอ่อพี่ชื่อเจนะคะ พี่เองอะค่ะ ก่อนหน้านี้คือพี่คือขายชาบูอยู่ที่อำเภอท่าแซะอะค่ะ แต่พอยุคโควิดอะค่ะ พี่ต้องหยุดเพราะว่าที่อำเภอท่าแซะเขาติดโควิดกันเขาก็ปิดทำการ พี่ก็ต้องหยุดค่ะ และพี่เองเนี่ยก็คือเข้าสวนปลูกผักปลูกหญ้าตามประสาคนสวนนะคะ แต่ว่าพอเราเข้ามาปลูกผักปลูกหญ้าเนี่ยคือเราก็ต้องพบแต่ความเจ็บป่วยของเรานะคะ คือเส้นเลือดขอดของเราเนี่ยคือมันก็กำเริบขึ้นมาค่ะ มันเจ็บมาประมาณยี่สิบปีแล้วอะค่ะ แต่ต้องทายาหม่องตลอดไปที่ไหนที่ไหนก็ต้องทายาหม่องค่ะ แล้วก็ถ้าไปนอนกับเพื่อนๆเขาก็จะรู้เลยว่าเราต้องทายาหม่องทุกครั้งที่เราไปนอนกับเขาอะค่ะ พอหลังจากนั้นนะคะเราได้ไปฉีดยาโควิดเข็มสองค่ะ แต่เราได้รับเพิ่มขึ้นมาก็คือ มันมันทำให้เราเองอ่ะเจ็บปวดมากที่ขาเราอะค่ะ เพราะว่ามันจะเหมือนกับมีเข็มมาตำที่หน้าขาเราอะเป็นพันพันเล่มอะค่ะทำให้เราเจ็บปวดมากทั้งกลางวันกลางคืนเราไม่ได้นอน ต้องต้มน้ำร้อนประคบค่ะ เอาน้ำร้อนต้มใส่ขวดน้ำแล้วก็เอาผ้าห่อแล้วมาประคบทุกคืนค่ะ ไม่มีคืนไหนที่ไม่ประคบเลย เพราะว่าถ้าไม่ประคบก็นอนไม่หลับนะคะ หลังจากนั้นน่ะ เราก็ต้องไปหาหมอ ไปหาหมอ หมอเขาก็บอกว่าอ้วนให้ลดน้ำหนักก่อน ก็กินข้าววันละหนึ่งทัพพีค่ะ พอกินข้าวได้หนึ่งหนึ่งทัพพีติดต่อกันประมาณหนึ่งเดือนค่ะ อาการที่ตามมาก็คือเป็นลมหน้ามืดค่ะ และกินข้าวไม่ได้ พอกินข้าวก็อ้วกค่ะ แล้วก็บ้านก็หมุน พอลุกขึ้นก็บ้านหมุน แล้วก็พอเวลาจะนอนก็บ้านหมุน เป็นอย่างนี้ตลอดค่ะ ไอ้เล่หน้ามืดตามัวเนี่ย พอเรากินอะไรอ้วกปุ๊บเนี่ย เราก็ไปหาหมออีกค่ะ ต้องตอนปีใหม่อะค่ะ ก็ต้องหามไปหาหมอเอ่อฉีดยาค่ะ ลูกๆมาก็พาไปฉีดยากันที่หมอโรงพยาบาลเลย หลังจากนั้นค่ะเอ่อก็มีน้องเล็กอะค่ะน้องเล็กกับพี่จุ๊บชวนไปเรียนออนไลน์ค่ะต้องขอบคุณน้องเล็กกับพี่จุ๊บสองคนนะคะชวนไปเรียนออนไลน์แล้วก็เราก็ไปเรียนออนไลน์ระหว่างไปเรียนออนไลน์ก็คืออยากจะไปกับเพื่อนก็ชวนพี่จุ๊บมาก็นั่งบนรถพี่จุ๊บอะค่ะ พอนั่งบนรถพี่จุ๊บปรากฏว่าพี่จุ๊บอะเขามีขวดน้ำ Merris อยู่ขวดหนึ่งเราด้วยความดีใจเห็นหนึ่งขวดสวยค่ะ แล้วก็เอาขวดมากอดเลยค่ะขวดมาถึงกอดแล้วก็ถามว่าพี่นี่พี่เอามาจากไหนเอ่อเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแล้วค่ะแต่ว่ามันเห็นเขียน เก้าจุดห้า ค่ะ คำว่า เก้าจุดห้า เนี่ยก็คือเดาอะค่ะเขาคงจะคิดว่ามันเป็น พี เอช เก้าจุดห้า แล้วก็ถามพี่เอามาจากไหนโน้เดินอะตามหามาทั้งชีวิตเพราะเราเองอะไปหาน้ำตามเซเว่นกินแต่มันก็ยังไม่ถูกใจมันยังไม่ชอบไม่ใช่อะค่ะแล้วก็ถามพี่เขาพี่เขาก็บอกว่าเออเขามีก็ขอเขาว่าบอกโน้เดินขอซื้อสักสองขวดได้ไหม เขาก็บอกว่าได้ได้เดี๋ยวก็หาให้ผ่านไปประมาณสองชั่วโมงโน้เดินก็ขอสามรอบรอบที่สามเขาเอามาให้ค่ะ เราก็ดีใจมากพอเขามาให้ปุ๊บเนี่ยเราก็กินเลย พอกินปุ๊บความรู้สึกแรกคือทำให้ปากเราสะอาดมากค่ะ พอปากสะอาดปุ๊บเราก็มีความรู้เฮ้ยทำไมมัน มันว้าวขนาดนี้ทำไมมันมันมีความรู้สึกว่าทำไมมันดีมากเลยอ่ะก็สองขวดนั้นก็ให้น้องเล็กเป็นหนึ่งขวดแล้วเราก็กลับบ้านกลับมาถึงบ้านนอนอาการที่เจ็บปวดอย่างเช่นเอ่อเส้นเลือดขอดที่เจ็บต้องทายาหม่องทุกคืนคืนนั้นไม่ได้ทาเลยค่ะ ไม่ได้ทาก็ดีใจมากเฮ้ยอะไรวะทำไมไม่ต้องทายาหม่องลืมไปเลยแล้วก็ไอ้ที่ ที่เข็มตำเป็นร้อยเล่มที่ว่าจะพันเล่มพันเล่มที่ตำตำตำหน้าขาก็มันไม่เจ็บอีกแล้วอะค่ะไม่เจ็บอีกแล้ว ก็เลยอี ทำไมอะกินแค่ขวดเดียวมันว้าวขนาดนี้เหรอ แล้ว เฮ้ยท้องมันก็ถ่ายดีและคืนนั้นนอนหลับตื่นสายไม่ได้หุงข้าวให้แม่ตอนเช้าประมาณเจ็ดโมงกว่า ก็ดีใจมากแล้วก็กลับไปเล่าให้เพื่อนฟังว่าอีทำไมมันว้าวขนาดนี้ค่ะนี่คือ สิ่งที่ประทับใจของ Merris ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทั้งพี่จุ๊บแล้วก็ขอบคุณทั้งบริษัท True Idea ขอบคุณทั้ง คุณวุฒิแล้วก็ขอบคุณทั้ง ทุกทุกคนค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคเลยนะ พูดน้อยแต่ต่อยหนักนะเนี่ยนะโอ้โหหนึ่งขวดจะอะไรขนาดนั้นคะทุกท่านนะหนึ่งขวดนะ ไม่ว่าจะระบบขับถ่ายนะคะ ไม่ว่าจะการปวดจากเส้นเลือดขอดโอ้โหฟังแล้วเอากดหัวใจนะ กดหัวใจคุณ